พี่น้อง มื้อนี้สิมายำ อยากกินยำ อยากกินยำ เตรียมเครื่องไว้ตั้งแต่เว็นๆ พี่น้อง เรายำอะไรมาดูใกล้ๆ ได้เลยนะครับ วัตถุดิบของเรามีหมูยอพี่น้อง แล้วก็มีหอยแมลงภู่ อันนี้ล้างสะอาดอย่างดีเด้ แล้วอันนี้เฮาลวกกะหล่ำปลีเรียบร้อย มันจะหวาน แล้วก็มีวุ้นเส้น อันนี้ลวกเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะคน ผักของเฮาก็มีหอมหัวใหญ่ บักเขือเทศสีเหลือง ขึ้นฉ่ายนะครับ แล้วก็น้ำยำ น้องดรีม จริญญาพาเพลินทำน้ำยำไว้เรียบร้อย อร่อยมาก รสเด็ดนะครับ ข้อยมีหน้าที่คนอย่างเดียวพี่น้อง กับสร้างภาพ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดติ ก็บ่ได้ยากพี่น้อง นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ เฮาก็เทน้ำยำสูตรเด็ดเฮาลงไป จวกเดียว แค่นี้ แล้วคน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ให้เข้ากันดีก่อน แล้วเราค่อยเอาผักลง ผักหอมลง อุ้ย หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วย ได้ยังละสิ <laughs> อันนี้เข้ากันดีแล้ว ผักสดๆ ของเรา นี่ ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องใส่ผักนำ มันจั่งสิหอม มันจั่งสิแซ่บเด้ยำนะ นี่ แล้วเราก็คนอีก คนทุกอย่างให้เข้ากัน หอมหัวใหญ่เนี่ยมันสิหวานแซ่บเด้ ฉ่ำ คนไปน้ำลายแตกไปพี่น้องเลย <laughs> โต๊ะกับโต๊ะสแตนเลสบอกเขาเอิ้นโต๊ะอิหยัง เข้ากันเป็นที่เรียบร้อย เอามาดู อันนี้ตากล้องสุดสวยของเรานะครับ จริญญาพาเพลินเป็นตากล้อง อื้อหือ อร่อยแท้แน่นอน ไม่ต้องชิมเลยเพราะว่าชิมน้ำยำแล้ว นี่ ตักใส่จานเลยบ่ ใส่จานไหนนี่
ใส่จานนี้เลย
จานนี้บ่ โอเค พี่น้อง เฮาก็ตักใส่จานเลย เดี๋ยววางไว้สิ วุ้นเส้น นี่วุ้นเส้น อันนี้ต่อเลยแบบนี้ น้ำลายแตกสุดๆ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ มันเต็มจานแล้ว ถ้าไม่อิ่มเราก็เพิ่มใหม่ได้ นี่ ยำหมูยอหอยแมลงภู่วุ้นเส้น รสเด็ด ฝีมือจริญญาพาเพลินนะครับ ส่วนดนมีหน้าที่คนอย่างเดียว